Signal นะคะ ใช้ Bottom catch Signal อืมฟังก์ชันนี้นะคะ สไลด์วันนี้ทำไมไม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะ เอ๊ะที่แล้วเขาก็ไม่มา ไม่มางั้นเราก็ ปิดแล้วเราค่อยมาใหม่ โอเค มาแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่มาดูเนาะฟังก์ชันนี้นะคะ หาจุดต่ำนะคะทำไมก็คือใช้ฟังก์ชัน Bottom catch Signal คู่กับ Harmony Rainbow นะคะ ถ้าเราเจอหุ้นที่ราคาราคาเจอแนวรับนะคะ แล้วก็ขึ้นขึ้นแท่งสีน้ำเงินด้วย เลยก็หมายความว่าหุ้นตัวนี้ก็คือเจอแนวรับ แล้วก็ราคาต่ำด้วย พี่ๆก็คือสามารถเอามาประกอบวิเคราะห์ แล้วก็ซื้อได้ด้วยนะคะ แท่งสีน้ำเงินฟังก์ชันนี้นะคะ ชื่อ Bottom catch Signal แล้วเรามาดูถ้าใช้ในเครื่องมือนะคะ เอามาได้ที่ไหน สมมติว่าถ้าพี่ต้องการใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ สามารถมาเอาที่ เอส จี เอ็ม อ่าสามารถมาเปิดใช้ที่ เอส จี เอ็ม อ่า เอส จี เอ็ม ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อ Bottom catch Signal นะคะอ่าแล้วทำไมมี weekly อ่าพี่น่าน่าจะอยากถามทำไมเป็น weekly นะคะ weekly หรือว่า daily อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เช่นกัน แค่หมายความว่าฟังก์ชันนี้ใช้ที่ weekly ใช้ที่ weekly จะแม่นกว่านะคะ ถ้าใช้ที่ weekly chart จะแม่นกว่าเท่านั้น แต่ถ้า daily chart เราก็เอามาดูได้เหมือนกันเนาะ แล้วถ้าฟังก์ชันนี้ถ้าเปิดมาแล้วเขาก็จะเป็นแท่งสีน้ำเงิน ก็จะเป็นฟังก์ชันสีน้ำเงิน อ่าเครื่องมาโชว์ให้เราเห็นอยู่คือเป็นสีน้ำเงินนะคะ ถ้าเครื่องมาสีน้ำเงินหมายความว่าบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดต่ำ บริเวณแถวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดต่ำ แต่เขาจะจุดต่ำจริงๆไหมนะคะ จะเป็นจุดต่ำจริงๆไหม อันนี้ก็พูดถึงแนวต้านกับแนวรับละ นะปัจจุบันนี้ก็พูดถึงแนวต้านกับแนวรับ เลยก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะยืนยันหุ้นตัวนี้เขาจะเป็นจุดต่ำจริงๆไหมนะคะ พี่ๆสามารถคือใช้ราคาสูงสุดกับราคาต่ำสุดมาว่าเป็นแนวต้านกับแนวรับอ่าว่าเป็นแนวต้านกับแนวรับนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าไส้ยาวเกินไปนะบางทีเนาะบางทีถ้าไส้ยาวเกินไปก็จะแนะนำพี่ใช้ราคาเปิดกับราคาปิดเท่านั้นก็โอเคละ อ่าแต่ถ้าสมมติว่าถ้าไส้ไม่ยาวเกินไปมากนะคะ ก็จะใช้ราคาสูงสุดกับราคาต่ำสุดมาว่าเป็นแนวต้านกับแนวรับนะคะ เลยถ้าที่นี่เนาะก็คืออย่างเช่นถ้าหุ้นตัวนี้นะคะ หุ้นตัวนี้อ่าเราใช้ราคาสูงสุดกับราคาต่ำสุดของแท่งสีน้ำเงิน มาว่าเป็นแนวต้านกับแนวรับ ถ้าสมมติว่าถ้าทะลุครึ่งแนวต้านพี่ก็มาซื้ออ่าก็หมายความว่าที่นี่เป็นจุดต่ำอ่าอย่างเช่นถ้าครั้งสุดท้ายเนาะครั้งสุดท้ายที่เขาสามารถทะลุครึ่งแท่งสีน้ำเงินได้ ทะลุครึ่งราคาสูงสุดของแท่งสีน้ำเงินได้ ก็หมายความว่าที่นี่คือเป็นจุดซื้อได้ อ่าหมายความว่าตรงนี้คือเป็นจุดต่ำได้ แล้วถ้าซื้อเสร็จแล้ว สมมติว่าถ้าซื้อเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเขาลงผ่านลงผ่านแนวรับ เราต้องมาขาย เราต้องมาขาย สมมติว่าถ้าเราเข้าไปซื้อแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเห็นเขาทะลุครึ่งแล้วพี่เข้าไปซื้อแล้ว แล้วถ้าลงผ่านแนวรับ เราต้องมาขายด้วยนะคะ เราต้องมาขาย อันนี้คือแนวรับคือจุด stop loss อ่าหรือว่าก็คือถ้าพี่ไม่อยากจะขาดทุนเยอะขนาดนี้ อ่าเราไม่อยากจะตั้งจุด stop loss เยอะขนาดนี้นะคะ พี่สามารถขายที่ตรงนี้ อ่าขายที่ตรงนี้นะคะ ขายที่ตรงก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็จะเป็นแนวต้าน ตอนที่ราคายังทะลุครึ่งไม่ได้ ตอนที่ราคายังทะลุครึ่งเส้นข้างบนไม่ได้ ก็จะเป็นแนวแนวต้าน แต่ถ้าสมมติว่าถ้าราคาทะลุได้แล้ว อ่า ถ้าราคาทะลุได้แล้ว เขาก็จะเป็นแนวรับ เลยถ้าที่นี่เนาะ อย่างเช่นถ้าหุ้นตัวนี้ ถ้าลงผ่านแนวรับตรงนี้ เราก็จะสามารถขายหุ้นมาหาจุด stop loss ที่นี่ได้เลยนะคะ อันนี้คือที่ที่ที่แปดก็คือหาจุด stop loss นะคะอ่าเลยพี่ๆสามารถคือลงมาดูหุ้นของเราอ่ะ คือตอนนี้มีเครื่องสีน้ำเงินไหม ถ้าเครื่องสีน้ำเงินหมายความว่าบริเวณแถวๆนี้เป็นจุดต่ำ แล้วถ้าเป็นจุดต่ำแล้วพี่ต้องการคืออ่าว่าเป็นอย่างนี้นะคะ ใช้ราคาต่ำสุดอ่ากับราคาสูงสุดมาตีกรอบอย่างนี้นะคะอ่ามาตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ตีอ่าตีกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วถ้าราคาทะลุครึ่งได้อ่าถ้าราคาทะลุครึ่งได้พี่ก็มาซื้อนะตรงนี้ก็คือเป็นสัญญาณซื้ออ่าลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นสัญญาณซื้อ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าลงผ่าน สมมติว่าถ้าลงผ่านเนาะอ่าลงผ่านพี่ก็มาขายอ่าลงผ่านแนวรับตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นเส้นนี้เนาะสมมติว่าถ้าราคาลงถึงลงถึงเส้นนี้เราก็มาขาย หรือว่าก็คืออีกวิธีหนึ่งก็คือพี่เห็นเส้นสีน้ำเงิน พี่ก็สามารถซื้อได้อ่าแท่งสีน้ำเงิน แท่งสีน้ำเงินพี่ก็สามารถซื้อได้ แต่ซื้อเสร็จแล้วลงผ่านราคาต่ำสุดของแท่งสีน้ำเงิน พี่ก็ต้อง cut loss อ่าอย่างนี้ก็จะเสี่ยงนิดนึงอ่าก็คือแล้วแต่ที่พี่ๆที่อยากจะได้ทุนต่ำหรือว่าก็คืออยากจะได้ปลอดภัย สมมุติว่าถ้าเราอยากจะได้ปลอดภัยนิดนึงนะคะ ถ้าเราอยากจะได้ปลอดภัยนิดนึงก็คือรอให้เขาทะลุครึ่งทะลุครึ่งแนวต้านเราค่อยมาซื้อ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าพี่อยากจะได้ทุนต่ำงั้นพี่อยากจะได้ทุนต่ำพี่ก็คือใช้ราคาต่ำสูงราคาต่ำสูงมาตีไว้เป็นแนวรับอ่าตีไว้เป็นแนวรับ แล้วถ้าราคาลงผ่านเราก็จะมา cut loss มาขายที่นี่นะคะอ่าถ้าราคาลงผ่านอุ้ยโทษทีกลับมานะคะ อ่ากลับมาที่เมื่อกี้นะคะ ถ้าราคาลงผ่านราคาต่ำสุดเนาะ ราคาลงผ่านราคาต่ำสุดเราก็จะมาตั้งไว้จุด stop loss ของตัวเองนะคะ โอเค อันนี้คือที่สำหรับคือเอ่อ bottom catch signal นะคะ ทำไมสัญญาณ bottom catch signal มันลง ต่อไปเองนะคะ คิดว่าเป็นจุดต่ำแล้ว ก็จะมี โอกาสเกิดขาขึ้น งั้นเราต้องตีกรอบ เพื่อราคาปลอดภัย ตอนแรกเข้าใจว่าเห็น bottom catch signal ก็ซื้อได้เลย อ่าก็คือ bottom catch signal เขาแค่หมายความว่าช่วงระยะเวลานั้นคือเป็นจุดต่ำแล้ว แต่ก็มีโอกาสคือต่ำกว่านี้อีกก็เป็นไปได้นะคะ เลยก็คือถ้าเราเห็นแท่งสีน้ำเงินเราก็ไปซื้ออย่างนี้ความเสี่ยงก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ก็คือบอกว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่พี่ก็คือต้องตั้งไว้จุด stop loss จุด stop loss ก็คือราคาต่ำสุดของแท่งสีน้ำเงิน ราคาต่ำสุดของแท่งน้ำเงิน เช่น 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 ถ้าตรงนี้นะ อ่า เช่น ถ้าเอาหุ้นช่วงระยะเวลานี้ที่ขึ้น อ่า เจ ที เอส ขึ้นมาตลอดใช่ไหม เรามาดูหุ้น เจ ที เอส ที่ตรงนี้เขามี อ่า bottom catch อยู่ตรงไหน สมมุติว่านะคะ ก็คืออันนี้ Home Link เดี๋ยวค่อยเอามาใช้คู่กัน เราแค่เอาฟังก์ชันนี้มาพูดถึงอธิบายก่อนเนาะ ถ้าพี่เป็นคนที่ไม่กลัวความเสี่ยง ถ้าพี่ก็คืออ่าเห็นแท่งสีน้ำเงินก็ซื้อเลยซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่แนะนำใช้ราคาต่ำสุดมาตีไว้ จุด stop loss ก็คือที่นี่นะคะ พี่ตั้งไว้ stop loss ของตัวเอง ถ้าลงผ่านนะคะต้องมาขายนะอย่างเช่นที่นี่เนาะเอ้เห็นแท่งน้ำเงินมาแล้วพี่ซื้อได้ก็คือพรุ่งนี้พี่ก็ซื้อได้ แต่พี่สามารถใช้ราคาต่ำสุดมา มาก็คือตั้งไว้จุด stop loss ของตัวเองนะใช้ราคาต่ำสุดตั้งไว้จุด stop loss ของตัวเอง อันนี้คือวิธีที่หนึ่งเห็นแท่งสีน้ำเงินก็คือสามารถซื้อ แต่ต้องตั้งไว้จุด stop loss อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ แล้ววิธีที่สองก็จะปลอดภัยนิดนึง วิธีที่สองก็คือรอให้ราคาทะลุขึ้นราคาสูงสุดเราค่อยมาซื้อก็คือซื้อวันถัดมา ถ้ารอให้เขาทะลุขึ้นแล้วเราค่อยมาซื้อ แล้วซื้อแล้วเอ๊ะราคาลงผ่านตรงนี้เราค่อยมาอ่าหาจุด stop loss นะตรงนี้ทะลุขึ้นแล้วเราค่อยมาซื้อ อันนี้คือวิธีที่สอง เลยก็คือมีสองวิธี เลยต้องดูพี่คือเป็นสไตล์แบบไหน ถ้าพี่เป็นคนที่อยากจะได้ราคาต่ำๆก็คือถ้าพี่อยากจะได้ราคาต่ำเนาะเราก็เห็นแท่งน้ำเงินพี่ก็ซื้อ แต่ซื้อแล้วต้องตั้งไว้จุด stop loss ที่ข้างล่าง อ่ะลงผ่านก็ต้องออกมา อย่างเช่นถ้าครั้งนี้นะคะ ขยายให้ดูเนาะ ขยายให้ดูตรงนี้ นะถ้าครั้งนี้พี่เห็นเขาแท่งน้ำเงินมาแล้วพี่อยากจะซื้อ แล้วซื้อแล้วลงผ่านแท่งน้ำเงิน งั้นเราก็ต้องออกมา อ่าลงผ่านแท่งสีน้ำเงินที่นี่ต้องต้องขาย อันนี้คือเรียกว่าจุด stop loss นะถ้าตรงนี้นะคะ ถ้าลงผ่านราคาต่ำสุดเราก็ต้องขายออกมา อ่าแล้ววิธีที่สองนะคะก็คือเราเห็นเขาทะลุครึ่งเราค่อยมาซื้อนะแท่งนี้ทะลุครึ่งแล้วก็ซื้อวันถัดมานะคะ โอเค แล้วถ้าอย่างเช่นถ้าครั้งนี้ไม่ได้ทะลุครึ่งเราก็จะไม่ต้องซื้อ เลยสองวิธีให้พี่ๆเลือกนะคะ อ่าถ้าตามปกตินะคะ ถ้าใช้ Bottom catch Signal นะคะแม่ก็จะ ชอบให้เขาทะลุครึ่งแม่ถึงจะซื้ออ่าเพราะว่ากลัวเขาลง อืมเลยก็คือพี่ๆก็ตามสไตล์การลงทุนของตัวเอง ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กลัวความเสี่ยงใช่ไหมเราทุนได้ เราก็คือทุนความเสี่ยงได้งั้นพี่เห็นแท่งน้ำเงินมาแล้ว ก็หมายความว่าที่นี่เป็นจุดที่ค่อนข้างต่ำพี่ก็สามารถคือตามสัญญาณได้นะคะ โอเค แต่ถ้าวันนี้ก็คือก็คือให้พี่ๆคือใช้คู่กับ คู่กับ Harmony Rainbow ให้เราก็คือได้มั่นใจมากขึ้น คู่กับ Harmony Rainbow ยังไงนะคะเช่น Harmony Rainbow อ่ามาดูนะคะ ที่ตรงนี้เนาะเรากลับมาดู PowerPoint ที่นี่ สมมุติว่าเมื่อกี้ที่เราพูดถึงแนวต้านกับแนวรับที่สำคัญก็คือเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีขาว สมมุติว่าหุ้นตัวไหนที่เราเห็นเส้นสีอ่าราคาลงผ่านเส้นสีน้ำเงินหรือว่าเส้นสีขาว อ่าลงผ่านเส้นสีน้ำเงินแล้วเส้นสีขาวแล้วขึ้นแท่งสีน้ำเงินด้วย กรณีอย่างนี้นะคะ พี่สามารถคือไม่ต้องรอให้เขาทะลุครึ่งเราก็สามารถซื้อได้ อ่าถ้าเป็นจุดซื้อของ Harmony Rainbow แล้วก็พอดีครึ่งแท่งสีน้ำเงินด้วย ลักษณะอย่างนี้เราก็จะสามารถประกอบ การมาใช้ด้วยอ่ากรณีที่แม่วงไว้สีขาวนะคะ อย่างเช่นถ้าที่นี่เนาะที่ตรงนี้ราคาลงผ่านเส้นสีน้ำเงินไม่ได้ แล้วก็ขึ้นแท่งสี แท่งสีน้ำเงินอ่าขึ้นแท่งน้ำเงิน ราคาลงผ่านเส้นสีน้ำเงินของ Harmony Rainbow ไม่ได้ แล้วก็ขึ้นแท่งสีน้ำเงินด้วย ลักษณะอย่างนี้ก็จะมีสองสัญญาณบอกว่าที่นี่เป็นสัญญาณซื้อ อ่าอย่างเช่นที่นี่ก็เหมือนกันเฮ้ยลงผ่านเส้นน้ำเงินไม่ได้ อ่าแล้วก็ขึ้นแท่งน้ำเงินด้วย กรณีอย่างนี้เขาก็จะมีสองสัญญาณอ่ายืนยันให้เราก็คือที่นี่เป็นสัญญาณซื้อได้ นะแล้วถ้าที่นี่ก็เหมือนกันอ่าราคาลงมาแล้วเจอแนวรับเส้นสีขาว แล้วก็ขึ้นแท่งสีน้ำเงินด้วยอ่าลักษณะอย่างนี้ก็คือมีสองสัญญาณบอกว่าที่นี่เป็นสัญญาณซื้อ เลยพี่ก็สามารถลงตามที่นี่ไม่ต้องรอให้เขาทะลุครึ่งก็ได้นะคะ อันนี้คือที่ใช้คู่กับ Homely Rainbow นะ แล้วถ้าถัดมาอย่างเช่น ถ้าตัวอย่างหุ้นตัวนี้นะคะ ที่นี่อย่างเช่นตรงนี้ที่ลงผ่านเส้นสีขาวไม่ได้อ่าลงผ่านเส้นขาวไม่ได้แล้วก็ขึ้นแท่งน้ำเงินด้วยงั้นพี่ก็คือสามารถมาซื้อไม่ต้องรอให้ทะลุก็ก็ได้นะคะ แล้วที่นี่ก็เหมือนกันเห็นขาวลงผ่านไม่ได้ แล้วก็ขึ้นแท่งน้ำเงินพี่ก็ซื้อได้ แต่ซื้อเสร็จแล้วเขาลงไม่ขึ้นเลยใช่ไหมซื้อเสร็จแล้วไม่ขึ้นอ่าอันนี้ต้อง cut loss นะแถวๆนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาวอ่าที่นี่ที่ราคาลงผ่านเส้นสีน้ำเงินออกมานะคะ เราแม้แต่ว่าตามสัญญาณซื้อแล้ว แต่เขาไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นเราก็ต้องมาขายตามสัญญาณด้วยอ่าถ้าไม่ขึ้นเราก็มาขายตามสัญญาณก็โอเคละนะคะ แล้วอีกทีหนึ่งนะตรงนี้เนาะขึ้นแท่งสีน้ำเงินขึ้นแท่งน้ำเงิน แล้วก็ลงผ่านเส้นสีเหลืองไม่ได้ งั้นเราก็สามารถคือซื้อที่นี่เลยนะปัจจุบันแถวๆนี้ก็เหมือนกันเนาะลงผ่านเส้นสีเหลืองไม่ได้แล้วขึ้นแท่งสีน้ำเงิน เราก็สามารถมาตามสัญญาณซื้อไม่ต้องรอให้เขาทะลุขึ้นอ่าอันนี้ก็คือให้สองฟังก์ชันที่ประกอบใช้งานด้วยนะคะในตอนนี้นะคะ เราสามารถ เกิดแท่งขาลงและขาขึ้นใช่ไหมอ่า bottom catch ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็คือสามารถเกิดขึ้นในช่วงขาขึ้น ก็สามารถเกิดขึ้นในช่วงขาลงใช่ค่ะอ่าเลยก็คือทั้งขาขึ้นขาลงก็อ่าฟังก์ชันนี้ก็มีเกิดขึ้นนะคะเลยตอนนี้นะคะเราเอาหุ้นตัวอย่างมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะ มาลองดูอีกทีหนึ่งเช่น เช่นถ้าตรงนี้ อย่างเช่นถ้า เจ ที เอส เจ ที เอส หุ้นตัวนี้ขึ้นตลอดไม่ต้องวิเคราะห์ก็ได้นะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่าเช่นตัวไหนนะ F O R T H นะคะหุ้นตัวนี้อ่าหุ้นตัวนี้พี่สามารถมองเห็นได้ได้ไหมที่ตรงนี้อ่าลงผ่านลงผ่านตรงไหนไม่ได้ ลงผ่านเส้นสีน้ำเงินของ Homely Rainbow ไม่ได้ เลยเจอลักษณะอย่างนี้พี่สามารถลงมาซื้อนะที่นี่ลงผ่านเส้นสีน้ำเงินแล้วเกิดแท่งแท่งสีน้ำเงินด้วยนะคะ ขยายให้ดูนะนะตรงนี้เขาก็จะสามารถยืนยันให้เราที่นี่คืออยากจะเป็นจุดต่ำทำไมอยากจะเป็นจุดต่ำหนึ่งก็คือขึ้นแท่งสีน้ำเงิน bottom catch ก็บอกว่าที่บริเวณแถวๆนี้เป็นราคาต่ำแล้วถ้าอ่าที่นี่ก็เจอแนวรับที่สำคัญด้วย แนวรับที่สำคัญก็คือเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีขาวเลยกรณีอย่างนี้เราก็จะสามารถคือลงซื้อดูได้นะคะ อันนี้คือสัญญาณที่เจอแนวรับที่สำคัญนะคะ แล้วถ้าถัดมาพี่ๆมีหุ้นตัวอย่างอยากจะดูวิเคราะห์กันของสองฟังก์ชันนี้ไหมคะ อ่ามีหุ้นตัวไหนบ้างไหม ที่อยากจะดูพร้อมกันปะอย่างเช่นถ้าหุ้นหุ้นของแม่ก็ได้หุ้น เจ ที เอส อ่าหุ้น เจ ที เอส อ่าไม่ใช่ เจ ที เอส หุ้น เจ เอส พี หุ้น เจ เอส พี ถ้าหุ้นตัวนี้นะคะก่อนหน้านี้ที่แถวๆนี้เนาะลงผ่านเส้นสีน้ำเงินไม่ได้แล้วก็ขึ้นแท่งน้ำเงินด้วย อ่าลักษณะอย่างนี้เขาก็ทั้งเป็น สองฟังก์ชันที่ยืนยันให้เราอะที่นี่ก็คือพยายามอยากจะเจอแนวรับแล้วก็เป็นจุดต่ำด้วย อ่าแล้วอีกทีนึงถ้าแถวๆนี้เนาะเขาเป็นหุ้นที่อยู่บนเส้นชีวิตแล้วก็ขึ้นขึ้นแท่งสีน้ำเงินด้วยพี่ๆก็สามารถเคยลองดูถ้าอยู่บนเส้นชีวิตแล้วก็ขึ้นแท่งน้ำเงินนะคะก็สามารถลองดูได้เหมือนกันเช่นถ้าหุ้นปีกิมของพี่ อ่าหุ้นปีกิมหุ้นปีกิมถ้าเราใช้ฮอมลี่ลิงบอลมาวิเคราะห์ก่อนนะ ถ้าใช้ฮอมลี่ลิงบอลมาวิเคราะห์ก่อนก็คือเป็นหุ้นที่ขาลงใช่ไหมเส้นสีขาวยังชิดลงแล้วเส้นสีน้ำเงินก็ยังชิดลงเส้นสีเหลืองก็ยังชิดลงนะคะในลักษณะหุ้นอย่างนี้ถ้าอยากจะขึ้นก็คงค่อนข้างต้องใช้เวลานะ เลยถ้าพี่เล่นหุ้นลักษณะอย่างนี้ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนได้หรือว่าทำกำไรก็จะค่อนข้างยากค่อนข้างช้านิดนึงนะคะตอนนี้ก็คืออยู่ที่ช่วง rebound ขึ้นเนาะแล้วถ้าอยู่ที่ช่วง rebound ขึ้นถ้าเราประกอบกับ Harmonic Rebound กับ Bottom Catch มาใช้ด้วยนะคะก็ต้องพยายามรอให้เขาทะลุขึ้นค่อยมาซื้อนะทะลุขึ้นมาซื้อแล้วลงผ่านขาดทุนเราก็ต้องขายตามด้วย ถ้าลงผ่านแล้วขาดทุนก็ต้องขายตามด้วยแล้วถ้าสุดท้ายนะทะลุขึ้นเส้นสี เส้นสีอะไรอะเส้นสีเขียวเส้นชีวิตถ้าพี่อยากจะเล่น rebound ก็ค่อยมาเล่นแต่ลักษณะหุ้นที่เป็นขาลงก็จะเล่นยากนิดนึงนะ อ่าอย่างเช่นถ้าหุ้นปีกิมของพี่เนาะก็คือไม่ว่าเล่นยังไงคงยังอยู่ที่ช่วงเล่นยากอยู่นะคะหนึ่งก็คือเป็นหุ้นที่เป็นขาลงสองก็คือที่ข้างล่างมีแต่รายย่อยซื้อขายเลยก็คือซื้อขายยังไงหุ้นตัวนี้ก็ยังค่อนข้างยากนะคะ ก็คือค่อนข้างอดทนช้านิดนึงนะคะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ เค เอส แอล อ่าอย่างเช่นถ้า เค เอส แอล ลักษณะหุ้นตัวนี้นะคะถ้าใช้ประกอบด้วยนะคะใช้ประกอบด้วยอย่างเช่นตรงนี้ที่เขาเจอแนวรับถ้าพี่มาซื้อแล้วเอ๊ะซื้อแล้วไม่ขึ้นลงผ่านขาดทุนตรงนี้เราก็ต้องขายด้วย อ่าแม้แต่ว่าเราซื้อแล้วแล้วเขาไม่ขึ้นขาดทุนตรงนี้เราก็ต้องขายด้วยพยายามคือขายตามสัญญาณเนาะแล้วขายเสร็จแล้วเอ๊ะนะตรงนี้กลับมา ถ้าทะลุขึ้นทุกเส้นกลับมานะคะพี่ค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะคะนะตอนนี้ปัจจุบันนี้คือทะลุครึ่งทุกเส้นมาแล้วนะคะแล้วเงินทุนไหลเข้าแค่รายใหญ่น้อยๆในกรณีคนอย่างนี้ก็คือที่ถ้ารายใหญ่น้อยๆเราก็จะต้องใช้เวลารออ่าใช้เวลารอทะลุครึ่งแนวต้านต่างๆนะคะ อ่าแต่เป็นหุ้นที่ตอนนี้กลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ อ่าและ เอ จี อี อ่าวิเคราะห์อีกตัวหนึ่งนะคะ เอ จี อี อ่าหุ้น เอ จี อี เป็นยังไงบ้างนะที่นี่เนาะลงผ่านเส้นสีขาวไม่ได้แล้วก็ขึ้นขึ้นแท่งสีน้ำเงินด้วยเลยก็คือเป็นสัญญาณซื้อแล้วถ้าซื้อแล้วเขาก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นมาเนาะนะโอเคแล้วถ้าปัจจุบันนี้นะคะเป็นหุ้นที่นะเครื่องแท่งสีน้ำเงินแต่ยังทะลุเครื่องแท่งน้ำเงินไม่ได้นะคะเลยถ้าพี่คนไหนที่อยากจะซื้อหุ้นตัวนี้ลงติดตามสามารถทะลุเครื่องแท่งน้ำเงินได้ไหมเพราะว่าหุ้นตัวนี้ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะที่ทางยังเป็นขาขึ้นอยู่เลยถ้าอยากจะได้ปลอดภัยนิดนึงก็คือรอให้เขาทะลุเครื่องแท่งน้ำเงินนะคะอันนี้คือที่หุ้นตัวนี้เอ้ยหุ้นหุ้นซิก้าอยากจะดูนิดนึงเลยอ่าหุ้นซิก้าอ่าหุ้นซิก้านะคะสมมติว่าถ้าซิก้าปัจจุบันนี้เนาะลงผ่านเส้นสีเหลืองถ้าลงผ่านเส้นเหลืองพี่ๆทุกคนต้องระวังเขามาถึงเส้นสีน้ำเงินนะอ่าลงผ่านเส้นน้ำเงินนะคะสมมติว่าถ้าพี่เห็นเขาขึ้นแท่งน้ำเงินแล้วก็คือลงผ่านเส้นสีเหลืองไม่ได้ถ้าพี่เข้ามาซื้อแล้วพี่นะลงผ่านตรงนี้ก็ต้อง cut loss ด้วยก็ต้องขายตามสัญญาณด้วยนะคะอ่าแต่ถ้าปัจจุบันนี้นะคะที่ลงผ่านเส้นสีเหลืองต้องระวังเขามีโอกาสมาถึงเส้นสีน้ำเงินนะคะแต่หุ้นตัวนี้เนาะที่นี่เขาไม่ได้ทะลุครึ่งแนวต้านนะคะไม่ได้ทะลุครึ่งราคาสูงสุดของแท่งสีน้ำเงินนะคะโอเคอันนี้คือที่ซิก้าเอ๊ะแล้วดู ดี ไอ ที ที โอ หุ้นตัวนี้ช่วงนี้ก็ขึ้นเยอะอ่าช่วงนี้ก็ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันเนาะที่อ่าประกอบใช้ก็คือหุ้นตัวนี้ยังเป็นหุ้นยังไม่ถึงเส้นสีขาวเลยก็คือยังไม่ได้ขึ้นเส้นขาวนะคะนะที่นี่คุยมีเส้นน้ำเงินอ่าแท่งน้ำเงินนะคะแต่ลักษณะหุ้นที่หุ้นที่เป็นขาขึ้นนะคะก็คือพี่ๆสามารถรอให้เขาทะลุครึ่งทะลุครึ่งค่อยซื้อก็ได้ทะลุครึ่งแท่งอ่าราคาสูงสุดของแท่งสีน้ำเงินค่อยซื้อก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเจอแนวรับที่สำคัญแท่งสีน้ำเงินหรือว่าอ่าเส้นสีขาวหรือว่าเส้นสีน้ำเงินก็คือไม่ต้องรอให้ทะลุครึ่งก็ยังโอเคแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเส้นสีเหลืองนะคะสามารถรอให้เขาทะลุครึ่งก่อนอันนี้จะดีกว่านะคะเพราะว่าเส้นสีเหลืองไม่ใช่แนวรับที่สำคัญนะคะโอเคแนวรับที่สำคัญถ้าสำหรับฟังก์ชัน Harmony Harmony Rainbow นะคะก็คือเส้นสีเหลืองอ่าอ่าเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีขาวนะคะโอเคขอสูตรสแกนหุ้นเส้นสีเหลืองที่มักรวมกันใช่ไหมคะอันนี้สูตรสแกนหุ้นใน PowerPoint ของแม่มีมีทุกสูตรนะคะเลยก็คือพี่ๆสามารถลงทำตามทุกอันนะคะมีเส้นสีเหลืองอ่าแล้วก็มีทะลุครึ่งเส้นสีเขียวเส้นชีวิตนะคะเลยเดี๋ยวส่งให้พี่ๆทุกคนด้วยนะคะโอเคที่นี่ก็คือไม่อธิบายแต่แม่มีวงไว้หนึ่งสองสามพี่ๆทำตามก็โอเคแล้วนะคะแล้วถ้าทำไม่เป็นแล้วค่อยท้าหาอาจารย์ที่สมัครได้เลยนะคะโอเคยังมีหุ้นตัวไหนที่อยากจะดูไหม หรือว่าก็คือถ้าพี่ๆทุกคนยังมีคำถามอะไรบ้างที่เกี่ยวกับฟังก์ชันสองฟังก์ชันนี้ไหมคะ ถ้ามีคำถามตอนนี้ถามได้นะคะ อตอนนี้เราไม่ดูคนแล้วนะ <laughs> เรามาถามคำถามไหม พี่ๆยังมีคำถามตรงไหนไหม ถ้าถ้ามีคำถามพี่ก็ถามได้สำหรับสองฟังก์ชันนี้นะคะ ที อาร์ ที ใช่ไหม ที อาร์ ที ไหมก็อยากจะรู้เขาเป็นยังไงบ้างวันนั้นเห็นเขาซีลิง ที อาร์ ที ก็เป็นหุ้นที่แนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นนะ ถ้าอดทนได้แล้วก็ตามแนวโน้มไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าสมมติถ้าเราอดทนถือไม่ได้ก็เล่นสั้นๆ ถ้าเล่นสั้นๆ พี่ๆก็ต้องอ่าลองผ่านเส้นทีวีก็ต้องระวังความเสี่ยงนะคะ เอ็ม ซี ดี ต่ำมากใช่ไหม เอ็ม ซี ดี ต่ำมาก คือฟังก์ชันหุ้นตัวไหนอ๋อ ที อาร์ ที อ่าใช่ ที อาร์ ที ตอนนี้ก็คือ เอ็ม ซี ดี ปัจจุบันนี้ค่อนข้างน้อยเนาะ อืม โอเค มีคำถามสำหรับสองฟังก์ชันนี้ไหมคะ ถ้าไม่มีก็คือ คลาสของวันนี้ก็ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะ พี่ๆคงก็ฟังแล้วเหนื่อยๆนิดนึงแล้วปะ มีคำถามอีกไหม ถ้าไม่มีเราจะเลิกเรียนนะคะ แล้วสูตรสแกนหุ้นเดี๋ยวแม่ส่งให้นะคะ แล้วทำไม่เป็นแล้วค่อยทักมาอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้พูดถึงสูตรสแกนหุ้นใน class member แต่ก็คือครั้งคราวที่แล้วนะคะ ก็คือแม่มีแม่มีสอนใน class member ก็คืออ่ากดยังไงด้วย แต่วันนี้นะคะใน PowerPoint มีหนึ่ง สอง สามมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สามที่วางไว้ให้พี่ๆทุกคนละ โอเคโฮมลี่ดูบิตคอยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะพี่โฮมลี่ตอนนี้ถ้าในเมืองไทยเนาะก็คือแค่สามารถดูหุ้นนะคะ โอเค ถ้าไม่มีเราวันนี้ก็เรียนถึงแค่นี้ก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณ เช่นกันค่ะ พี่ๆลองเอาสองฟังก์ชันนี้ไปประกอบวิเคราะห์หุ้นด้วยนะคะ ลองดูหุ้นของเราตอนนี้คือเจอแนวรับที่สำคัญ หรือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นไหม ถ้าอดทนถือได้เส้นสีขาวยังชี้ขึ้นก็อดทนไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แอลวันคอสสองชั่วโมงปีแล้วนะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงครึ่งเหมือนเวลาไม่ไม่พอเนาะ สองชั่วโมงปัจจุบันนี้แม่ยังรู้สึก mindset แม่ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ โอเคได้เลยสูตรสแกนหุ้นเดี๋ยวส่งให้นะคะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็ประมาณคือเอ่อเรียนถึงแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเจอกันเจอกันวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก็จะมี technical course นะคะเลยพี่ๆก็เข้ามาเรียนวันจันทร์กันนะคะ โอเค แล้ววันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนละเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึงเนาะบ๊ายบายนะคะ